พี่น้อง สร้างเพิ่นเร่งแล้วนะครับขออนุญาตเอาเชิญกระทิ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆขอทีมงานเทพทัพหลวง จงโชคดี
3 2 1 ไป
ดันไปดันไป ดันไปอย่าหยุดอย่าหยุดแชมป์มันนกเป็ดด้วยดิดันไป
โอ้ยจะคุยไรเถอะ
เทพทัพหลวง
ครับเสียงนิ่มๆล่างไป
นิสัยแล้วโอ้คนเดียว
ล่างไป กำลังได้35ไอ้ควรคือมากครับแต่ว่า
ล่างไปลูกล่างไป
50
โยกเต็ดเรียบร้อย
เทพทัพหลวง
รอนะครับระบบหาง เริ่ม ขวาง แม่กำลังจะกลืน เรียบร้อย
นี่ของก้อนขาวก้อนน้อยครับด้านขวาของหัวโปโปดำๆครับ ใส่หัวเป็นตัวโยก200ครับ30ผ่านไป ครับเริ่มซ่านะครับเริ่มซ่าแล้วนะครับ ครับการพลิกการวนตอนนี้เป็นหุ่นซ่าลงครับหลังจากไฟดับหลังจากควันจางครับ จังหวะนี้เข่าบังอีก ครับจ้องไปแถวน้ำเงินแถวซ้ายน้ำเงินนี่แหละครับจ้องไปแถวนี้ บอกไกลปานไหนดอก
บ่ไกลดอกเพราะว่าลักษณะมันเห็นตัวสีใหญ่อยู่
ตัวใหญ่ถ้ามันบ่ออกง่ายมันก็ได้หลายเองแหละ
มันเบา
300ผ่าน
มันเบาเนาะ มันบ่ออกง่ายแสดงว่ามันเบา
ครับออกมาแล้วนะครับ สิมาหาหัวขาวๆเด้อ ตะเข็บเลยนะครับตะเข็บก้อนแล้วก็มีช่วงบอกว่าของภาคน้ำเงินครับ ให้ความสนใจเด้อเลขอื่นๆนะครับ เลขอื่นๆให้ความสนใจด้วย 30ผ่าน หลุดลอดจากพักเท่ามันสิปีขาวแจ้ง คอยโยกคอยพลิกคอยวน ลดระดับเบาๆ50ผ่าน ครับมันสิมีฝ่าเท่าๆที่เป็นเส้นยาวๆนะครับหางมันสิเบียดทางซ้ายนะครับเส้นที่ต่อเนื่องจากก้อนเท่านะครับ ถ้าบอกพี่บอกน้องว่าเลข70นี่กินก้อนบางนะครับ70ผ่าน แน่นอนนะครับขนาดว่าตัวใหญ่ๆนะครับ เก่งของเพิ่น ตามลงมา ตื้อ80
80
380